สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาส่งบายๆแล้วก็หาของกินนะคะทุกคนบาทนี่คอยเฮ็ดหยังไว้มาเบิ่งค่ะ นะ น้ำยาไก่ค่ะทุกคนค่ะ น้ำยากะทิไก่นะคะ ไก่สับเป็นตอนเป็นตอนเด้อจ้ะผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมามามากินนำกันนะคะ แล้วก็ขนมจีนยกถาดนะคะทุกคนค่ะ นี่คือผักเนาะผักมีสี่ใบก็สิมีจังซี่ล่ะ ให้เบิ่งเอาโลดจ้านะ มามากินนำกันค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างน้อง เบิ่งผักมีสี่ใบข้อยกะเตรียมพร้อมแล้วนะคะ มีหมกแตงเต้านะคะแล้วก็ขนมจีนแล้วก็ผักเนาะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะสาระแหน่นะคะผักกาดแก้วเนาะแล้วก็ผักชีลาวนะคะ ซื้อจากเขามา ปลูกเองบ่ทันใดนะคะ อากาศมันหนาวหัวก็มาร้อนเนาะค่ะมาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนี่ล่ะมื้อเจ้าเอ้ยข้อยสิตักหวดจั่งซี้เลยนะคะให้เบิ่ง <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่งนะคะไก่ยังเอิ่น <laughs> ไก่ยังบ่ทันได้สุกไก่สิแล่นออกจากพระเขาแล้วนะคะ มามา โอ้ย ควรทอมทอมอยู่นะคะ อ้าว จวดบาทนี่ทุกคน เต็มหม้อเลยล่ะบ่ได้ธรรมดา โอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาโลด <laughs> อุปกรณ์นะคะในการกินเนาะก็สิมีช้อนกับส้อมนะคะ อย่างอื่นก็บ่ได้เน้นเนาะค่ะจักหน่อยก็มือรวนๆอีกคือเก่าเนาะค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยเบิ่งโลด มาผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำมาเด้อจ้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นการชวนกินนะคะทุกคนเพราะว่าหลังจากทุกอย่างที่แบบมันเหนื่อยล้ามาเรียบร้อยแล้วมื้อก็อยากสิกินอีหยังมันแซ่บๆนัวๆบ้านเฮานี่เนาะค่ะสำหรับเรื่องขนมจอกขนมจีนนี่ก็โดนๆเนาะสิได้กินเทื่อ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาสิมานั่งกินคือเก่านะคะเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเมื่อยแล้วนะคะพักผ่อนกินหยังพอแล้วแล้วแล้วก็จบแค่นั้นเลยนะคะบัดถ้ามีเวลามื้อก็ได้นั่งกินจั่งซี้ล่ะ มาทุกคนบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะคะ อืม รสชาติเจ้มจน แซ่บ ผักนี่มันบ่เป็นเส้น เส้นใหญ่เส้นน้อยผสมกันก็โลดลาวลาวโลดนะคะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ในกล่องเนาะ อืม ข้อยจะปล่อยน้ำไหลลงไปทั้งพุ่น เอาก้านมีดนี่ล่ะทุกคนค่ะ มันจังดูบ่คือสันมันบ่อยู่นะคะ ดีดตาคักๆ นี่น้ำยากะทินะคะเฮ็ดน้ำยาไก่นี่เฮ็ดน้ำยากะทิอย่างเดียว ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะนะ ไก่กับเปื่อยได้เต็มที่เลยล่ะ นี่ค่ะผักเสียนดองนะคะ ส้มแบบตาเปรี้ยวเลยแต่ว่ามือมากนะคะเพราะว่ามันกรอบดี อืม นี่ละพี่น้องป้องไปเอ้ยสภาพเมียฝรั่งนาง มีเบิดทุกรสชาติ เดี๋ยวสักพักสิพาไปย่าง กินข้าวแล้วสักกอม เขาเรียกว่าแดดลมร่มตกแล้วนะคะ อากาศก็พอดี ย่างจักชั่วโมงก็โอเคแล้ว อืม มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว อืม เฮ็ดน้ำยาไก่เป็นตอนเป็นตอนต้มให้เขาไปเปื่อยนะคะทุกคน เวลามาได้กระดูกนี่ร่อนออกหมดเลยบ่ต้องไปตำคือเก่านะคะ แต่ว่าหมุยก็ยังใส่อ่า ปลาเนาะปลาซาบะปลาซาบะเป็นซื้อมาปลาซาบะรมควันเนาะค่ะ เก่าลงใส่บีบีบีลงโหลดเนาะค่ะ ต้มไปกับ น้ำกะทิแล้วก็โอ้ยอั่วรวมมื้อเจ้า เข้ากันดีปานยัง แล้วก็ที่ลืมบ่ได้นะคะเวลาเรากินเนาะ ห้อยอัน กระเทียมเจียวหลายๆหอม อืม ต้มโดนหลายอันเส้นขนมจีนน่ะ มันมันมีพวกมนๆอยู่เรื่องในซองเนาะค่ะมุ้ยบ่ได้เอาออกเทจวกลงไปออกมาเบิดเลยบาดนี้ก็เลยโอ้ยเนาะ เสียดายนะคะ อืม อืม มื้อเช้ากินขนมปัง เที่ยงแลงมากินอันนี้ แล้วเลยนะคะ อืม กินผักกะติดฟันบัด คักบ่ ผักนี่เบิดก่อนเส้น อืม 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 <coughs> เอาละทุกคนบัน เกือบเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวแล้วบัน อืมแซ่บ ยังแซ่บอยู่คือเก่านะคะทุกคน จังไดก็ตามนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้นำในเด้อจ้านะคะพากันมาส่วนกันกินนี่แหละทุกคนคะกินหยังกินขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ <coughs> นั่นแหละ ถ้าเวลาเขากินเผ็ดแล้วนะเขามาสาวลมเขาเร็วๆจะเป็นจังซี่นะคะทุกคน โอเคเนาะค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนคะเดี๋ยวต้องขอโตแล้วนะคะไว้พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะมาส่วนแสบแล้วกะสิเซลนี้แหละนะคะทุกคนไปหายางระบาดกินแล้วล่ะนะคะไว้พอกันค่ะบ๊ายบายค่ะอยู่ดีมีแห้งกันเบิดสู่ผู้ทุกคนเด้อตอนนี้ไปละค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ